งบ60 บาท ซื้อขนมแถมการ์ด ในคลิปนี้ผมก็ไปได้ขนม Odenya มา 3 ซองนะครับ ก็ซองละ 20 บาท ก็ได้มาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ก็ในคลิปนี้เราก็จะมาเปิดลุ้น การ์ดเซ็นต์เซย์ย่า เป็นคลิปที่ 2 นะครับ ที่เราจะเปิดกัน ก็จะมีทั้งหมด 3 ซองเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับ 3 ซองนี้นะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นแพ็คเดียวกันนะครับ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยผมไปหยิบมา 3 ซองนะครับ แล้ววันนี้ผมไปดูเหลืออยู่ 4 ซองนะครับนะ ผมก็หยิบมา 3 ซองนะครับ เหลืออยู่ที่เซเว่น1ซองนะครับ ก็เป็นขนม Odenya นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิด ดูการ์ดกันนะครับ ว่าในคลิปนี้ผมจะได้การ์ดเบอร์อะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับซองแรกนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าผมจะได้การ์ดเบอร์อะไรนะครับ ก็สำหรับการ์ดใบแรก ก็ได้มาเป็นเบอร์ 058 นะครับ แล้วก็ใบที่ 2 ได้เป็นเบอร์ 037 นะครับ 2 ใบนี้ก็เป็นใบ N นะครับ โอเค ซองที่ 2 นะครับ สำหรับซองที่ 2 ได้การ์ดวิบวับมาแล้วนะครับ นะก็น่าจะเหลืออยู่ที่เซเว่น1ซองนะครับ ตัวนั้นน่าจะเป็นใบ N นะครับ ได้การ์ดวิบวับเป็นแบบ การ์ดทองด้วยนะครับ ใบนี้เนาะ ก็เป็นเบอร์ 47 นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น TR นะครับ นี่นะก็เป็นการ์ดทองประมาณนี้นะครับ สวยมากนะครับ โอเคนะครับ ชื่อผมก็ไม่รู้จักนะ ไม่เคยดูเลยนะครับ การ์ตูนเซ็นต์เซย์ย่านะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันอีกใบหนึ่งนะครับ ใบนี้ก็ได้เป็นเบอร์ 42 นะครับ ก็เป็นการ์ดธรรมดาเนาะ แล้วก็เหลืออีก1ซองนะครับ ซองที่ 3 นะ ต่อมาก็เป็นซองที่ 3 นะครับ ก็เป็นซองสุดท้ายนะครับ ซองนี้ก็น่าจะเป็นการ์ด N ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ก็สำหรับการ์ดใบแรกนะครับ ก็ได้มาเป็นเบอร์ 059 นะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่ง ก็ได้มาเป็นเบอร์ 041 นะครับ โอเค และนี่ก็คือซองที่ 3 นะครับ และนี่ก็คือการ์ดที่ผมเปิดได้มาในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีการ์ดระดับ TR มา 1 ใบนะครับ เป็นการ์ดทอง ก็ถือว่าโชคดีอยู่นะที่เปิดได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ